อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวสกินของเอลสุฮะสกิน Miracle ก็คือ Demonic Creation นะครับ ก็คือวนกลับมาให้สุ่มครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณราคาเหมามันอยู่ที่ประมาณ 2,300 อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ากดส่วนลดดีๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปสุ่มได้เลยครับสำหรับ ช่องผมก็จะมารีวิวเอฟเฟกต์สกินทุกอย่างให้นะครับ แล้วก็พร้อมกับการเดินเกมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ตัว main หลักๆของตัวผมนะครับ ก็คืออาจจะซูมไม่แม่นนิดนึง ผมก็เลยออกของตามข้างล่างนะฮะ เน้นยิงครับ ส่วน rune ที่ใช้ก็จะเป็น Rage 10 เม็ด Assassinate 10 เม็ดและ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ พลังแฝงเอา Alchemy ก็คือขอรวยครับ ขอเอาเงินไปตบ ฝั่งตรงข้ามครับ เล่นดีไหมไม่รู้แต่ว่ารวยสุดในเกมแน่นอนนะฮะโอเคเปิดมาเนี่ยเราก็เลาะริมกำแพงครับ ออกรองเท้าแล้วเลาะริมกำแพงมา แล้วก็มาซูมเคลียร์ creep ไปหนึ่งที แต่เผอิญนั่นผมมาโดนซูมโดนฮีโร่ฮะตังขึ้นไป16 บาทครับ เคลียร์ creep อย่างเดียวครับโฟกัส ไวโอเข้าพุ่มไม่เคลียร์ creep ครับยิงไวโอไปทีนึง ได้ไป32นะฮะ สบายไป เคลียร์ creep ไปก็อด last shot ครับ เกมนี้ก็เล่นไม่ค่อยดีครับ แต่ว่าต้องเอาละเพราะว่า เวลาเล่นไม่เยอะครับ เย็นนี้ต้องพาลูกไปสวนสนุกนะฮะ นี่อัดตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวน่าจะกะตัดตอนกลางคืนนะฮะ โอ้โห โดนแก๊งเรียบร้อยครับผม ไปฮะ แตกหนึ่งไป เกมนี้ไวโอเขานับด้วยนะ ว่าผมตายกี่ตัวนะ ไม่รู้เขามีความแค้นอะไรนะครับ เป็นไรฮะ ก็นี่ไง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไม่รู้เขาพูดถึงใครนะ ก็น่าจะผมแหละ ผมตายอยู่คนเดียว โอเคครับ ก็อยู่คนเดียวก็เคลียร์ creep อย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ก็ Alchemy เต็มยังไม่รู้ว่าจะไปเก็บกับใครฮะ ยูเลนบอกว่าอีก 7 วิคิวเลนโดน nerf มานะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยแบบมันก็ยังแรงเหมือนเดิมฮะ ฟันอลิสนี่หายฮะ แต่ถ้าแปลว่าผมว่าเดาว่าอลิสน่าจะออกของแบบ full เวทนะครับ ก็จะนิ่มๆนิดนึง ไปแล้วฮะซานิดโดนยก โอ้โหเขามา4ครับ มีบอนนี่กับอลิสผมสู้ไม่ไหว เขาโซนพื้นที่หนักจริง โอ้โห มาหลอกฟิกหนีครับ ไวโอโดนคิวเลนปาดไปหนึ่งครับ โอ้โห แล้วผมก็ไม่น่ากลับเข้าไปยิงนะฮะ โอ้โห มาหลอก ก็เก็บ ซานิดไปได้ครับ ลีเลียนาควรครับ ชึบชับชึบชับ แล้วก็ยังไง เรียบร้อยให้คิวเลนได้ triple kill โดยการเก็บอลิสไปนะครับ แยกย้ายครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฟาร์ม creep ครับ เดี๋ยว creep ครับ ไอ้ skill 2เนี่ย เราสามารถ ใช้ถ้าอ่านลาย creep ดีๆอ่ะมันจะเป็นการเคลียร์ creep แบบ รุนแรงเลยฮะ ก็ยืนทำให้เอลสูเนี่ย เวลาคนเล่น Pro League เนี่ยเขาเอามายืนเลนคนเดียวนะครับ ไม่ต้องมี carry มาเลี้ยงเยอะนะครับ ผมก็ tap ตรง buff ฟ้าไว้นิดนึงเผื่อมีใครมาเวทป่าเราจะได้รู้เนาะ โอเค แล้ว trap เนี่ย trap แรกๆเนี่ยครับไม่ต้อง trap บุกมากครับ trap เกมรับ ก็พอเนาะ นี่ก็ซูมไปครับ พยายามซูมไป เคลียร์ ก็ดู objective ดีๆครับว่าเราอยากเอา creep หรือว่าตอดคนนะครับ โอเค creep ตรงนี้ก็เคลียร์ครับ ก็ ซูมครับ ยังไงดีไม่โดนครับ มีอีกหนึ่งนัด โอ้โหลิเลียวิ่งเข้าครับ เรียบร้อยได้บอนนี่ไป เอาละครับ มาหลอกช็อก ผมก็ไปดึงความสนใจครับ คิวเลน ปาดเข้าไป ผมก็ซูมไวโอแล้วก็ลิเลียก็มาปิดไวโอไปได้ครับ ยังไม่มีซูมครับ โอเค มันจะ4 นาที ยิงป้อมครับ ยิงหนึ่งยิง ยิง โอ้ไม่น่ารอดครับ ป้อม น่าจะเรียบร้อยฮะ ยิงอย่างเดียว เวลายิงนะครับ พยายามยืนยิงนิ่งๆนะครับ ไม่ต้องเดินยุกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว damage มันจะเบาลงนะ Vanguard Vanguard เอาหนักเกิน ซูมไม่โดนอย่างงี้ โอ้โห บอนนี่มายังไงดี วิ่งก่อนครับ วิ่งก่อน กดเติมเลือดครับ ไม่น่ารอดแล้วครับ สละครับ สละ โอเค เคลียร์ creep ได้อยู่ฮะ ก็แลกไปครับ ชิ้นแรกผมออก Talon นะ อยากยิงเร็วนิดนึง เพราะว่า rune อ่ะ ผมเอาเป็น Assassinate มา มันจะยิงไม่เร็วครับ ถ้าได้รองเท้าตีเร็วกับ Talon เนี่ย ความเร็วโอเคแล้วเลย โอเคฮะ ก็เอาป้อมกลางครับ เหงาๆครับ <laughs> อ้าว ไม่มีคนมากันอย่างนี้ก็ยิงป้อมเดียวครับ สละชีพได้เลย เอาเลยฮะ โอเค แล้วก็ buff ฟ้าก็เหมือนจะว่างๆนะครับ เวทครับ ลิเลียจะมาช่วยหรือเปล่านะ โอเค เบิร์ด buff ก็ skill 2อัดฮะ ถอยครับ โอ้โห ไม่ตายเฉย ยังดีที่ได้นะครับ เมื่อกี้กะ damage พลาดไปนิดนึงครับ นึกว่าแรงแล้ว ที่ไหนได้ไม่แรงเท่าไหร่ ฮะ เก็บปูก็เคลียร์กลางครับ ยังไง ตอดไปหนึ่งทีโดนฮะ creep จะมาแล้วนะ creep จะกำลังจะเดินเลยป้อม2มี buff ฟ้าด้วยนะ โอเค เอ้ยไม่โดนฮะ ก็ไม่ได้ซูมเคลียร์ creep เนาะ โอเค จำผิดไปนิดหน่อยฮะ ก็ มาหลอดก็ปาดครับ วางก็ซูมครับ ยามศึกเรายิงฮะ ยามสงบเราซูมฮะ ยังไง มีฮะ สกัดไปเคลียร์แท็บผมตรงนั้นละ สวยงามนะฮะ สกัดจะไปปิดล่างนะครับ ผมก็ เอ้ย จะมาเลยเหรอ เอ้ย flick หนีก่อนนะ ดีนะครับ มี flick เราก็ต่อยทีนึงฮะ ติดผีเสื้อนะ ซูมเข้าไป นิดเดียวแพนด้ามาปิดกระทืบ ยังไง สกัด สกัดมัน flick หลบอีก โอ้โห โดนหมุนนี่ฮะ พลาดครับ เมื่อกี้ถ้าผมไม่โดนสกัดหมุนเนี่ยอาจจะช่วยแพนด้าได้นะครับ โอเคครับ เพื่อนผมก็ไปเก็บแนวหลังครับ ก็ยิงครับ ซานิตจะมาครับยิงครับหนีไปได้ เรียบร้อยฮะซานิตก็ตายไปก็ป้อมกลางเราชิวๆแล้วฮะโอ้โหมาหลอดดูดเกาะเยอะแปลว่าเขาออกของ damage เยอะแน่นอนครับเขาโดดโซนไปผมก็ยิงป้อมนะครับไม่ได้หิวคนแต่อย่างใด buff ฟ้าอีกแล้วฮะผมก็สายเวท buff ฟ้าครับ ป่าเขาเป็นซานิตก็จริงๆไม่ได้ต้องเวทมากแต่ว่าเผอิญมันมีจังหวะเนาะ โอเคคิวเลนก็มาครับก็ปาดไปครับ สกัดยังไง เราอย่าโดนสกัดถึงตัวนะฮะ ถึงตัวคือม่องนะฮะมอบแน่นอนต้องมี skill เก็บไว้กักกักนิดหน่อยไว้หนีนะฮะอลิสกดเปิด map มายังไม่เจอคิวเลนครับ ซูมเคลียร์ creep ไปครับ อ้าวอ๋อโดน creep ตัวหลังเฉย โอเคมาหลอดดูดไปยังไงดีผมซูมตรงไหนดี โอเควาง trap ก่อนครับ ยังฮะจดจดจ้องจ้องอยู่ข้างล่างไปปิดข้างล่างครับ โอเคเวลาเดินเปลี่ยนเลนเนี่ยครับพยายามเดินล็อกกำแพงเนาะจะได้แบบวิ่งเร็วนิดนึง เอาละฮะถึงที่เข้า fight กันแล้วทันไหมไวโอมาทางนี้ก็เข้าทางครับ มาหลอดปาดแรงจัดสงสัยน่าจะได้ดาบแดงฮะ มีสกัดเข้ามาทางซ้ายนะครับว่าเคลียร์ creep ก่อนครับโอ้โหสกัดไปปิดลิเลียแล้วหรือเปล่า ลิเลียอยู่กลางวงครับวิ่งครับพยายามวิ่งครับไม่ไหวครับลิเลียโดนสกัดเก็บแต่ว่าทีมเราเก็บ4นะครับ แลกกันไปครับ3-4สกัดโดนคิวเลนปิด คิวเลนมันปิดสกัดยากนิดนึงครับก็รอ creep เข้าครับก็ดันป้อมไปครับ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะเกมนี้เอาละได้ดาบแดงแล้วน่าจะซูมแบบแรงละแนวหลังมีสะดุ้งแน่นอนครับดาบแดงมา ออกเป็นชิ้น2เลยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการซูมแนวหลังครับชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นตัว Morning Star นะครับเพราะว่าอยากยิงเร็วฮะอยากล้มสกัดจริงๆก็เปลี่ยนมูลาหรือ Morning ก็ได้นะครับแล้วแต่ข้อดีของ Morning เนี่ยมันทำให้ยิงแรงยิงเร็วครับส่วนมูลาเนี่ยทำให้ซูมบ่อยนะครับ แล้วก็ราคาถูกด้วยข้อดีอีกอย่างหนึ่งเอาละเคลียร์ creep ครับ โอเคเกือบหายหมดนะฮะ ซูมเดียวนะ creep ตัวหน้าฮะ โอเคตัวเอาละครับเขาบวกกันอยู่ข้างบนครับ ดอยฮะดอยเซอร์ชาเนียนฮะแล้ววันนี้มันมีตัวการอัพ patch นะครับมี buff nerf อะไรเยอะแยะมากมายโอ้โหไวโอโอ้โหโดน ulti ปิดเฉย ก็อย่าลืมไปอ่าน patch ก่อนเล่นนะครับเรามีความรู้ก็จะได้เปรียบนะครับ ซูมครับยังไง แดงๆ2ตัวไม่โดนเลยอ่ะ ซูมอีกทีนึงครับ แล้วก็ โดนตัวเลือดเต็ม สกัดมาครับยังไงดีมาเล่นกับฉันหน่อยสกัดยิงเคลียร์ creep ครับ สกอร์ก็คือเน่าๆหน่อยนะฮะแต่ว่า ข้างหน้าคลิปเหมือนไฮไลท์เล่นดีนะก็เล่นดีตอนหลังฮะตอนเกมนำไปแล้วนะ โอเคก็เวท buff ฟ้าครับเหมือนเดิม เตรียมตัว ยังไงดี Dark Slayer เอาไหมก็ต้องทำ wave ก่อนครับยังไม่ต้องรีบเอา Dark เนาะเดี๋ยว พวกป่าอะไรเงี้ยเขาเข้าไปแล้วโอเค มาหลอกไปกันบนแล้วครับผมก็เดินมา group up กับเพื่อนนะครับ มีสกัดอยู่ยังไงยิงไหมครับยิงสดครับยิงสด เริ่มยิงเข้าแล้วนะเดี๋ยวรอ morning นิดนึงฮะ ซูมไปหนึ่งทีครับ โดนบอนนี่ครับ โอ้โหไวโอแตกสกัดแตกฮะ legendary ฮะก็ทำ wave ครับมาหลอดมาเรารอเล่นกับมาหลอดครับ กดวาง trap ไว้ครับ ซูมไปวืดนะฮะมีอีกหนึ่งนะมีอีกหนึ่งนะ โดนบอนนี่ไปดิฮะ2,300 2,300ครับ ยิงป้อมครับ ยิงได้หนึ่งนะฮะได้หนึ่งดอกนะ ซูมไปเคลียร์ creep ครับดอกนี้เอ้ยมีตัวมาหรือเปล่า มีคิวเลนนะคิวเลนรอเข้าอลิสอย่างเดียวเกมนี้ เฮ้ยไวโอมาเหรอไวโอเอามาเอาคิวเลนเข้าไปเกาไวโออุ้ยชุดเดียวแตกเลยเหรอ nerf มานะเนี่ยผมซูมโซนอลิสไปก่อนครับ ลิเดีย warp กลับนะครับคิวเลนก็กลับไปฟาร์มครับผมก็ หาเวลาว่างฮะเวลาว่างต้องหาฟาร์มบ้านเขานะครับ
รวมตัวระวัง Dark Slayer ให้ที
ตรงกลาง wave จะมาครับ นี่ก็ซูมฮะอ่านลาย creep แล้วก็ ซูมไปเลยโอเค สวยงามฮะ มีอลิสเคลียร์ trap ผมอยู่นะครับทีมผมเอาตัว Dark Slayer กันอยู่นะครับ คิวเลนก็มาแอบครับเหมือนเดิม buff ฟ้ามันขึ้นพอดีตลอดเลย
กำลังไปช่วย
โอเค สวยงาม ยังไงดีผม trap เปิดป่าไว้ฮะ เขาพิมพ์อะไรกันไม่รู้นะไวโอนะ ได้โดนซูมโดนอะไรไม่รู้ฮะ ไปผมทำ wave ก่อนครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นตัวดูดเลือดใหญ่นะครับกะไว้ยิงสวนครับ แต่ว่าไม่ได้กดเลยฮะเกมนี้เอาละฮะยังไง Legendary ครับคิวเลนเก็บไปโดนสกัดเหมือนไม่ช่วยเลยเลยฮะ สกัดจะมาครับผมเก็บ skill ไว้พุ่งหลบอยู่แล้ว เก็บไว้เพื่อตัวนี้แหละฮะดิเซนเกะ แดงๆโอ้โหมาหลอดปาดยังไงผมซูม โอ้โหจะเล็งสกัดโดนไหมฮะบอนนี่ บินไหมฮะ ดาบแดงพอดีแล้วเขาเลือด 50% นะอันนี้น่าจะจบแล้วหรือเปล่าครับยังไงยึกยึกยักยักกึกกึกกักกักอยู่สกัดมาครับยิงครับยิงโซนไว้ก่อนอาจจะยังไม่จบแล้วฮะ เอ๋ยยิงอลิสไว้ก่อนอลิสโซนไปเอาแล้วมาหลอดโดดงี้ผมก็ยิงป้อมครับ ยิงป้อมไปสวยฮะ เตรียมถอยแล้วครับ ทุกคนถอยครับลิเลียจะถอยไหมถอยก่อน โอเคถอยฮะสั่งลาไปหนึ่งดอก เอาละเอาโห ไวโอรู้แล้วว่ามีคน จะซูมไม่โดนนะฮะอย่าคีบครับ โอเคตอนนี้เริ่มดูดเลือดแรงฮะทีละ280อยู่นะดูดเลือดเอ้ยซานิดจะวิ่งมาครับ เอ้ยคิวเลนเก็บอลิสครับ ยังไงไวโอเรียบร้อยครับ คิวเลนผิวจริงสกัดจะมาครับยิงดักไว้หนึ่งเรียบร้อยเก็บดิสเซนเกะไว้เพื่อสกัดครับยังไง โอ้โดนซานิด burst ครับมัน ulti zone ผมเข้าไม่ได้ครับแรงนะ ulti บอนนี่ถ้าเกิดว่า carry ไปโดนอ่ะ ลิเลียก็จดจดจ้องจ้องอยู่ครับจะเข้าครับทำ wave บนมาเลย มาหลอดยืนซุ่มอยู่ในป่าครับ ไม่เป็นไรครับทำ wave เองก็ได้แล้ววิธีการซูมนะฮะก่อน creep เข้านานๆนะซูมไปก่อนเพราะว่าเวลา creep เดินมาถึงเนี่ยเราได้ยิงธรรมดานะครับ โอ้โหแพนด้าจะเข้าซานิดครับโอเคยิงตอดป้อมครับเอาละได้พื้นที่ทีละ 1,000 ครับยิงรัวทีละ 1,000 ครับเอาป้อมครับ ถอยครับ โอ้โหกดแข็งไปหนึ่งทีครับ ไม่มีดิเซนเกะไม่มี flicker โอ้โหแต่ว่ายิงสวนไวโอมาได้หนึ่งทีนะครับ ตัดกลับมาครับ15นาทีทีมผมก็มีคิวเลนตายนะครับ ทีมเขาอยู่กัน5คนเขาจะพยายามจบบ้านผมก็ต้องพยายามเคลียร์ creep ครับเหมือนเขาจะล่าถอยไปแล้ว อีซูมไม่โดนฮะ ลิเลียอยู่แถวแถว buff แดงครับ มาหลอดยืนนิ่งๆอยู่ครับ รวมคิวเลนบอกรวม มาหลอดบอกว่า carry เมื่อกี้ตีก็จบได้แล้วคือผมอะยิงป้อมซ้ายอยู่ฮะไม่เห็นว่าเขาอยู่กลางอะเนาะกะเอาชัวร์3ทางอะไรเงี้ยเอาละฮะเขาโหเห็นนะ Dark Slayer ซูมเข้าไป ได้ซานิดไหมครับจริงๆใจจริงอยากจะลาด Dark นะแต่ว่าโอเคสวยสวยกว่าเฉย มาหลอดกระโดดเข้าไปปาด Dark ได้สวยครับยังไงผมมี flicker ครับ flick ข้ามขื่อไปปิดไวโอ เรียบร้อยครับเอาละอนาคตสดใสฮะได้ Dark เขา เหลือใครอีกคนนึงครับเนี่ยทีมเขานะอลิสโอ้โหหวานเจี๊ยบมากถ้าเหลืออลิสอย่างงี้ไม่มีเวลาโอ้โหคิวเลนก็พุ่งหาอลิสอย่างเดียวเลยฮะเกมนี้ ยังไม่กดดูดเลือดใหญ่เลยอ่ะเพื่อนโอเค แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว skin นะก็รวมๆเอฟเฟกต์มันก็สวยครับแต่ว่า skin สวยกว่านี้ก็เยอะนะธีมวาเลนไทน์หรือว่าไอ้ skin ใหม่ที่มัน collab กับตัว เกมอะไรนะ HOK อะฮะเนาะโอเคก็ถือว่าแพงฮะแต่ผมอะได้มาในตัว Mystery Box ก็คือ399คูปองเพราะว่าผมมี skin สะสมมาเยอะเนาะ โอเคฮะ MVP ก็ได้แก่ลิเลียนาโป๊กดีเหลือเกินเกมนี้ 10-1-10 นะฮะลิเลียนาของผมค่า5ตาย5เนี่ยฮะ assist ก็8เองนะก็ได้สกอร์ที่4ไป 9.1 นะครับ ของก็ออกตามที่ผมขึ้นให้เลยนะครับยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ